สวัสดีครับช่องเกษตรหมูพอเพียง วันนี้มาอัปเดตทุเรียนพี่น้องหลังฝนตก วันที่สิบสิงหา ฝนตกดีครับฝนตกดีสองมื้อติดต่อกัน มาเบิ่งว่าทุเรียนในหลังใส่ปุ๋ยขี่ไก่แกบนี่ ได้ประมาณ สองสัปดาห์เนี่ย ผลตอบรับเป็นอย่างไรพี่น้องนี่ครับ นี่ครับปุ๋ยปุ๋ยขี้ไก่แกบเลยพี่น้อง ยอดเดินดีครับ ยอดเดินดีอันนี้ต้นนี้ปลูกได้ได้ปีหนึ่งพี่น้องกิ่งเจ็ดสิบบาทปลูกได้ปีหนึ่ง มาเบิ่งต้นเบิ่งเลยครับขี้ไก่แกบใส่บกหุ่งบกหุ่งก็งามเลยพี่น้อง ต้นบกเปีย ใบใหญ่ใบงามขี้ไก่แกบเลยเอามาใส่ทุเรียนครับ นี่ครับ ทุเรียนต้นนี้ได้สองปี ก็บ่ค่อยงามนะแต่ว่าก็พอไปพอมา บ่มีเฮ็ดเฮ็ดหลายอย่างหลายนี่ครับ ใส่ขี้ไก่แกบรอด เอารอบทรงพุ่มนี่ครับ ตอนนี้ใส่ แปะเครื่องสอบพี่น้อง แต่ว่าห่างจากทรงพุ่มมาประมาณห้าสิบเซน นี่ครับผลตอบรับพี่น้อง ยอดยอดงามๆพี่น้องยอดแดงครึ่งๆเลยพี่น้อง ตอนนี้ผมเด็ดยอดได้พี่น้องเด็ดยอดไว้ ไว้เขาขึ้นสูง เพราะมันสองเมตรห้าสิบเลย อันหันบ่เด็ดมันก็สิสามเมตรกว่า ก็เลยเด็ดยอดไว้ครับ ครับกิ่ง กิ่งครับ ถือขี้ไก่เก็บนะครับพุ่นนะ ต้นใหญ่พี่น้อง ใหญ่อยู่ นี่ครับขี้ไก่เก็บพุ่นนะครับ พุ่นนะครับ ใส่แล้วก็ ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ ยอดเดินดี เดี๋ยวพามาเบิ่งไปเลยครับ ผสมก็ใส่พี่น้องสมเขียวหวานก็ใส่อยู่ต้นอยู่ข้างๆก็ ก็ใบเขียวดี ที่ไข่เกียบนี่มันมีสารอาหารหลายครับ มีในโตรเจนบ่หลายนะครับต้นนี้ครับ ไข่เกียบต้นนี้ได้หนึ่งปีพี่น้อง ได้หนึ่งปีแต่ว่างามงาม ครับยอดเดิน ยอดเดินงาม สวยใบก็งามอยู่ เพราะว่าต้นนี้น่ะงามกว่าหมู่ ต้นร่องมากอะต้นนี้ ต้นนี้ก็ได้ปีหนึ่งแต่ว่างามผิดปกติครับ กิ่งกระโดงงามครับ ยอดนี่เดินครับ เด็ดยอดไว้ก็บ่อยู่ บ่ร่องเด็ดยอดก็ขึ้นยอดกลางคือเราเลยบ่ปล่อย ปล่อยบ่เด็ดครับนี่ครับ ใบกำลัง เป็นใบเพ่นสลัดแล้วครับใบ งาม เขา อันนี้เป็นใบแก่เพศสลัดกำลังเป็นใบสลัดแต่ว่า มาแทงยอดดับเบิลนี่ครับพี่น้องนี่ครับถือขี้ไก่แก่พี่น้อง ใบนี้กำลังสิแก่ใบนี้แทงไม้ขึ้นไปอีกครับผมต่อเนื่องเลยนี่ครับ งามอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็งามนะครับเนาะตอนนี้ก็ใส่ได้ ใบก็ ยอดเดินดีใบงาม สวยงาม บักฮุ้งก็งามพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็ยอดเดินดีพี่น้อง เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะ ทุเรียนหลังใส่ปุ๋ยขี้ไก่ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้องงามบ่ต้องคิดย้านว่ามันสิตายแต่ว่าใส่ห่างๆเอาเนาะจากช่องเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีครับ